บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ เกล้าขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรานุวัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 วัดบพิตรพิมุขได้เมตตา เจิมที่ฉัตร และสุราย เพื่อจะได้ทำพิธีในการยกฉัตรขึ้นกลางกั้น เหนือเกศขององค์หลวงพ่อเสือ สำหรับทุกท่านที่อยู่ด้านนอกก็ตั้งใจพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน เราจะได้ร่วมกันในการยกฉัตรนี้ ขึ้นกลางกั้นอยู่เหนือ เกศขององค์หลวงพ่อเสือพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เราให้ความเคารพนับถือ
ชยันโต โพธิยาโม เล ยานังนันทิ โน วังตะวังวิชโยโหหิชัย ชยังคะเล ปลาจิตปัน เกสีเสปทวิโปคะเล เกสาภพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนาคา งสุมัง สุปาภาตังสุโหติตังสุขัน สุโมโหโตจะสุเยทังพระมัต ลิสุปทาคินังกายกรรม วาจากรรมังปทาคินัง คินังมโนกรรมังปณิเท ปทาคินาปทาคินาตวานลพันตาเท ปทาคิเน สัพเพพุทธาภ ปัตตาปัจเจกานัน พลังอลหันตานันจะเต นลากันพันธามิสัพพโส